เป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับนอกเหนือจากที่เราจะมาอัปเดตมุมมองของตลาดแล้วก็คำแนะนำสำหรับการลงทุนด้วยเดี๋ยววันนี้มีคุยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหลายท่านคงจะได้ยินคำว่า Start Up กันค่อนข้างเยอะนะครับทางรัฐบาลเองก็พยายามจะส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับให้ก่อร่างสร้างธุรกิจของตนเองขึ้นมาเรื่องนี้จะเป็นโอกาสในการลงทุนของเราได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับกรรมการผู้จัดการ CLSA ประเทศไทยอยู่ในสายคุยกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกันก่อนเราหยุดยาวกันไปสักพักหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นเรื่องของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันที่ตกลงกันไม่ได้ด้วยแต่หุ้นไทยก็ไม่ลงวันนี้ปรับตัวบวกได้สดใสทีเดียวส่งสัญญาณอะไรไหมครับ
ครับคือจริงๆใน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยที่เราหยุดไปเนี่ยมันมีตัวเลขเศรษฐกิจจีนซึ่งออกมาดีกว่าที่คาดไว้ในเชิง
ครับ ครับ
แง่การส่งออกของจีนนะครับแล้วตัวเลขและ
อือฮึ
sentiment ในประเทศจีนเนี่ยมันกำลัง turn ค่อนข้างบวกขึ้นนิดนึงนะครับเห็นชัดว่ารัฐบาลจีนก็มีความต้องการที่ให้ตลาดหุ้นขึ้นในระยะสั้นนะครับแล้ว
ครับผม อืม
ทางนักกลยุทธ์ของทาง CLSA เราเนี่ยซึ่งเรามีบริษัทแม่เป็น CITIC ซี ไอ ที ไอ ซี นะครับเป็นซึ่งก็เป็นเชื้อชาติจีนโดยตรงเนี่ย
ครับ
เขาก็ออกมาพูดค่อนข้างเชียร์ว่าระยะสั้นในไตรมาสสองเนี่ยเป็นสภาวะที่หุ้นจีนอยู่ในขาขึ้นนะครับสืบเนื่องมาจากการที่เขามองว่ารัฐบาลจีนยังมีช่องทางที่จะ
อืม
ผ่อนผันในการขยายในการลดอัตราดอกเบี้ยเอ่ยนะครับหรือว่า
ครับ
นำมาตรการทางการคลังมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคิดว่าตลาดหุ้นจีนจะได้มีอัพไซด์อีกนะครับเพราะหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้ถือหุ้นจีนอยู่แล้วมีความระมัดระวังมีความกลัวอยู่แล้วตรงนี้มันเป็นปัจจัยบวกเข้ามาในตลาดหุ้นแล้ว
อ่าฮะ
อี ที เอฟ ของตลาดไทยจริงๆมันขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ในอเมริกาตอนที่เราปิดไปแน่นอนครับปัจจัยน้ำมันเป็นปัจจัยลบให้กับตลาดเราในระยะสั้นแต่ว่าผมคิดว่ามีหุ้นหลายตัวในตลาดไทยนะครับที่ยังน่าสนใจและอาจจะประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งซึ่งอาจจะออกมาดีกว่าที่หลายๆคนคาดไว้เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เวลาไทยวิเคราะห์ตลาดหุ้นไทยถ้ามองแค่ตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม ครับ ครับ
หรือมองถึงตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเอ่ยนะครับหรือมองตัวเลขส่งออกเอ่ย
อืม
ทุกคนก็อาจจะเรียกว่ามีความกังวลมีความกลัวที่มันได้สะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นหรือในมูลค่าหุ้นในระดับหนึ่งแล้วและถึงแม้ต่างชาติจะกลับมาเป็น
ครับ ครับ
net buyer ประมาณหมื่นกว่าล้านเนี่ยอย่าลืมว่า สามสี่ ปีหลังเขาก็ขายมา สามแสนกว่าล้านมันก็เยอะมากพอสมควรแล้วที่
อืม อ่าฮะ
ที่อาจจะค่อยๆมีฝรั่ง
ครับ
กลับมาซื้อบ้านเราโดยเฉพาะทางเฟดเขาพูดชัดเจนว่ายังไงยังไงเดือนนี้ขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้เดือนหน้าก็ยังขึ้นไม่ได้
ครับ ครับ
เผลอๆมิถุนายนก็อาจจะขึ้นไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันจะส่งผลให้โฟลว์เนี่ยกลับมาน่าสนใจในตลาดเกิดใหม่
อืม อ่าฮะ
โดยเฉพาะอาเซียนกับบ้านเรามากขึ้นในระยะสั้น
อืมครับ CLSA ชอบกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้
จริงๆตอนหลังนี่เราเรา flow เราค่อนข้างจะ track regional แล้วเราก็ชอบกลุ่มหลายๆกลุ่มที่ ที่เห็นด้วยบนตรงกับ flow นะครับจริงๆเราชอบกลุ่มบริโภคในประเทศนะครับซึ่งเราก็เลือกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ ครับ
เอ็ม ซี Group เอ่ยตัว Major Cineplex เอ่ยนะครับเรา ซี พี เอ็น Central พัฒนาเอ่ยนะครับ หรือว่ากลุ่มท่องเที่ยวที่เรายังชอบอยู่จริงๆเราชอบท่องเที่ยวมานานมากก็ยังชอบอยู่
อือฮะ
แต่ตัวที่ถูกสุดในกลุ่มท่องเที่ยวก็คือพวกสายการบินโดยเฉพาะ Asia Aviation เอ เอวี นะครับที่เป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วเราก็คิดว่ากลุ่มก่อสร้างวัสดุก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทางซิโนไทย Engineering หรือ Unique Engineering นะครับหรือตัวอย่างปูนซีเมนต์ปูนใหญ่เนี่ยก็ดูดูดีเหมือนกันนะครับถึงมูลค่าของปูนใหญ่อาจจะไม่ถูกนะ
ครับ
ผมเชื่อความคาดหวังของทางกลุ่มก่อสร้างเนี่ยกับไทม์ไลน์ในการประมูลเนี่ยมีความคาดหวังที่เริ่มจะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมากขึ้นไม่ได้มีความเก็งกำไรหรือฟู่ฟ้ากันเหมือนสักเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วที่คนอาจจะมาเก็งกำไรกันไว้ก่อนแล้วผิดหวังนิดๆในไตรมาสหนึ่งที่ยังไม่เห็นการเปิดประมูลแต่ว่าผมเชื่อภายในปลายปลายไตรมาสสองต้นไตรมาสสามในการประมูลจะค่อยๆมีเห็นชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้นซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ผมเชื่อตรงนี้นักลงทุนจะกลับมาสนใจแล้วก็ท้ายสุดอาจจะเป็นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์หรือนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ซึ่งราคาก็ปรับตัวลงสมควรแล้วและปันผลดีด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Land House แอล เอช เอยหรือ เอ พี เอย ศุภาลัยเอยหรือแม้กระทั่งตัวนิคมอุตสาหกรรมอย่าง ดับเบิลยู เอช เอ ซึ่ง
ครับ
น่าจะได้อานิสงส์จากการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ
อืม
มากขึ้นด้วยครับ
อ่าฮะ มีอีกหนึ่งมุมครับที่อยากจะขอความรู้จากทางคุณปริญนะครับ ช่วงนี้มีกระแสเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า Start Up กันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้จะช่วยธุรกิจบ้านเราหรือเศรษฐกิจบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหนเรามองยังไงครับ
ครับเรื่องสตาร์ทอัพสำคัญมากครับเพราะธุรกิจเล็กๆหรือธุรกิจขนาดกลางและเล็กเนี่ยเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับมหภาคที่แท้จริงได้และจะจ้างงานได้เยอะจริงและมีความยั่งยืนและจะทำให้เกิดนวัตกรรมหรือความสร้างสรรค์เพราะปกติบริษัทเล็กๆเนี่ยแหละคือบริษัทที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงความคิดสร้างสรรค์คิดต่างนะคิดนอกกรอบได้มากกว่าบริษัทใหญ่ๆนะครับที่อาจจะมีเอ่อเรียกว่ากรอบมากๆในองค์กรยักษ์ใหญ่เนี่ยอาจจะมีกฎมีกรอบนะครับทำให้ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ว่องไวนะแต่ผมคิดว่าบรรยากาศทำยังไงให้มีโครงสร้างที่สร้างบรรยากาศให้เกิดบริษัทใหม่ๆเหล่านี้ได้มากขึ้นนะครับทำยังไงให้เกิดวิธีการที่เราจะเข้ามา
อืม อ่าฮะ ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ช่วยบริษัทเหล่านี้ระดมทุนทั้งในตลาดหลักทรัพย์และในขั้นตอนที่ก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์คือช่วง
ครับ อืม
step ตั้งแต่ Venture Capital มา Private Equity มาอะไร
ครับ
จะเป็น Crowdfunding ก็ได้จะเป็นการระดมทุนโดย Venture Capital ก็ได้ผมเชื่อว่า structure เหล่านี้ทางรัฐบาลทราบถึงปัญหาดีว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเอ่ยเรื่องโครงสร้างเอ่ยหรือเรื่องการให้มี
อ่าฮะ
Science Lab มากขึ้นหรือมีการวิจัยนะครับหรือให้ยกเว้นด้านภาษีนะครับหรือทำยังไงให้เกิด
ครับ อืม
อาร์ แอนด์ ดี Research and Development มากขึ้นเนี่ยตรงนี้ผมว่ารัฐบาลทราบดีซึ่งมันเป็นจุดสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทยเราจะจะเข้าสู่การเติบโตใน
อืม ครับ
curve ใหม่ได้ที่มีนวัตกรรมเป็นตัวนำเนี่ย
ครับ
นะครับมันมันต้องมีเกิดบริษัทเล็กๆพวกนี้มากขึ้นอีกเยอะเลยครับ
อืม แล้วแบบนี้จะเป็นโอกาสให้กับนักลงทุน ถ้าเป็นรายย่อยจะเข้าถึงการลงทุนประเภทนี้เหรอครับ
ผมคิดว่านักลงทุนก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจริงๆ
ครับ
crowdfunding platform เนี่ยก็มี สองสาม แพลตฟอร์มที่เริ่มขึ้นใหม่แล้ว
อืม
บางแพลตฟอร์มก็ไปลิงก์กับ social enterprise หรือกิจการน้ำดีเพื่อสังคม
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่าง เทใจ ดอท คอม นะ ที เอ อี เจ เอ ไอ ดอท ซี โอ เอ็ม เนี่ยก็เป็นเป็นโอกาสหนึ่งที่ทางใครสนใจลงไปแวะดูได้ว่าเป็นกิจการน้ำดีเพื่อสังคมที่ลงทุนร่วมได้เหมือนกันบางทีก็บริจาคบางทีก็ลงทุนจริงจังหรือบางท่านสนใจจะไปร่วมเอ่อ
อืม อือฮะ
Bangkok Venture Club นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งตัวกันของกลุ่ม
อืม
Venture Capital ในเมืองไทยใครสนใจก็ลองเปิดหาดูข้อมูล
อืม
Bangkok Venture Club ซึ่งเราพบกันทุกเดือนละครั้งที่ Crowne Plaza Hotel มันจะมีไอเดียพวกนี้ที่
อืม
เริ่มมากขึ้นและผมเชื่ออนาคตเนี่ยจะมีสัมมนาของพวกธุรกิจเกิดใหม่นะหรือมีการสัมมนาของพวกธุรกิจเหล่านี้ทั้ง e-commerce business platform เอยหรือธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ๆอยู่ต่างจังหวัดเอยเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้ผมว่าจะมีการที่เข้าถึงเม็ดเงินลงทุนมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับอ่ะวันนี้เราจุดประเด็นให้คนไปศึกษาตามต่อกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยคุณเป็นครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ เรื่องของธุรกิจ Start Up เนี่ยนะครับก็ต้องก็ต้องชี้แจงก่อนว่า คือบางท่านถ้ามีความเชี่ยวชาญมีความรู้ด้านการประกอบธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเป็น Start Up ได้แต่ท่านที่อาจจะไม่มีความรู้ก็บางท่านนะครับมีมาคุยกับผมเหมือนกันว่าอยากจะไปลงทุนพวกนี้เนี่ยแต่ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนว่ามันไม่เหมือนบริษัทที่โตแล้วที่มา list อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเราลงทุนไปหุ้นอาจจะขึ้นหรือว่าอาจจะลงก็ได้แต่อย่างน้อยบริษัทก็ยังคงอยู่เนี่ยนะครับแต่ Start Up ธุรกิจของมันคือธุรกิจที่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มต้นแล้วรุ่งเนี่ยแปลว่าโอกาสที่มันจะกำไรหลายสิบหลายร้อยหรือว่าเป็นพันเท่าเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแต่ถ้าไม่เกิดถ้าเราไปลงทุนสมมติกับ Start Up สักแห่งหนึ่งแล้วมันไม่เกิดเนี่ยมันก็คือกลายเป็นศูนย์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับการซื้อหุ้นคือบริษัทที่โตแล้วเข้ามา list แล้วเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นธรรมชาติมันไม่เหมือนกันอาจจะต้องทำการศึกษาให้เข้าใจกันแล้วก็เขาก็ออกมาบอกเนี่ยนะครับว่า ธุรกิจ Start Up เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับคนที่ที่มีฐานะในระดับหนึ่งแล้วมากกว่าเพราะว่าอาจจะจำเป็นต้องกระจายไปหลายๆธุรกิจเพื่อเพื่อลุ้นว่าลงทุนสักสิบอันมีรอดสักอันหนึ่งนี่ก็ถือว่ากำไรแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับลองไปศึกษาเดี๋ยวนี้มีข้อมูลในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นกระแสที่พูดถึงกันเยอะมากนะครับก็ใครศึกษาก่อนเข้าใจก่อนนี่ก็อาจจะมีโอกาสก่อนด้วยเช่นกันแต่ถ้าศึกษาแล้วไม่เหมาะกับเราก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ